หลายๆคนไม่ทราบว่าพี่แยมกับแม่หญิงลีคือคนบ้านเดียวกัน
ใช่คนบ้านเดียวกัน
สวยมาก ฮะ ลาว ปังมากเปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้วลาวปังมาก
5 คนมืดมาแล้ว 2
มืดมามืดอุ้ยมามืดฉ่ำนะ
มืดมาแล้ว2มิสเลียมอวอร์ด5 คนอย่างเงี้ย
นอนมงจบ ภูเขา Channel อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเช้านี้ของพี่หมูภูเขานะคะเริ่มต้นกันที่ 2:00 ค่ะนอนไปทั้งหมด0 ชั่วโมงนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเชียร์แอนนาเสือกันนะคะกับ Miss Universe 2022 นะคะรอบ final ก็คือเดี๋ยวเราจะไปร่วมเชียร์กับแฟนนางงามแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์รวมถึงพี่ๆนางงามอีกหลายคนเลยที่งาน JOXJOX of the Universe นะคะ 2022 ที่สยามพารากอนนะคะเดี๋ยวก็จะไปกับบุญรอดพี่แยมพี่ป๊อปแชมเปญนะคะแล้วคือเป็นการเดินแบบเดินพรมดำ luxury วันนี้คือจิกชุดราตรีกันแน่นอนนะคะไปขึ้นหน้าขึ้นผมกันค่ะเริ่มเลย มาเลยสวัสดีค่ะว้าย
สวัสดีครับ
ลุกชนเวอร์
ป้าเดินวะ
ลุกชนลุกชน
เราไปเจอตัวกันอยู่แล้วปะ
จิตสื่อสาร
อยู่แล้วปะ
แค่ผมเท่านั้นน่ะที่ไม่เหมือนอ่ะ
ใช่ตอนนั้นแสบสาวเลย
บริษัทตามมาเพราะตาไม่สู้แสงกันนะครับเพราะว่ากระเทยนอนน้อย
ว่าเดี๋ยวเจอที่งานกันทุกคน
เดี๋ยวไปเจอกระเทยที่เหลือ
1 hour later.
ถึงแล้วนะคะสยามพารากอนวันนี้
มาเปิดห้างยิ่งกว่า
มาเปิดห้างเลย 5:00
มาพร้อม
เรามาพร้อมเพราะว่านี่คือมารินมอนโรและ
หน้าดูโล
เธอดูสง่า
สวยก็สวยไม่ใช่เลย
ก็มันไม่สวยไง
เอา ไม่ได้สง่าแล้ววันนี้
เธอดูสง่าสุด
เธอด้วย อาสาว่าปะ
ๆชุดนี้คือแนทอันนี้พอสุดๆคืออาสวะสุดๆอ่ะ เห็นไหมล่ะอีดอกแล้วรองเท้าอ่ะ ใส่รองเท้ายังไงให้นิ้วตีนดำตีนเลยก็เธอชัวร์ อุ้ยแต่รองเท้าเธอสวยอะเนี่ย
น่าเดิม
อ๋อน่า
ชาวบ้านเลย
เธอหรือว่าพี่ๆข้างหน้าเราอะไม่ใช่คนที่มาดูนางงาม
ผมเป็นนางงามของเรา
แล้วเราไม่เกี่ยว
วันนี้จะมีงานบวชไหมวะ
วันนี้จะมีงานบวชแน่ๆเลยนะคะจะมีการบวชให้แอนนาเสือแน่ๆเพราะกระเทยอะวิกมันจะเอื่อนนิดนึง เห็นไหมเมื่อคืนนะเขาบอกว่ากระเทยอะอย่าหาแบบแต่งตัวลายเสือมาเพราะว่าคนเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นฤาษี แต่ตอนนี้ก็บุญรอดต่อให้ไม่ใส่ลายเสือมาก็เหมือนฤาษีนะ
หนูลูกผมเป็นเจ้าลูก
จริงด้วยฉันคือพระพุทธเล่าเจ้แบบลูกครึ่งเธอตอนนี้คือไฟที่สวยที่สุดที่จะลงหน้าเราแล้วแบบ airtime เลิศอะคือไฟบนฟ้าอันเนี้ย
ใช่ดิ ใช่สิเพราะมึงมีพี่บามกอมันไม่เว้ยกูเว้ย
เอ้ย ฉันดามคอจนไม่เมื่อยหรออุ้ยแต่วันนี้สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดอ่ะไม่ใช่การที่ฉันได้มาเชียร์แอนนาเสือนะ
เจหนูรักค่ะ
ได้เจอหนูรัตดอกอันดับหนึ่ง
อยากคุยหนูรักมาก
<laughs> อยากลองคุยกับหนูรัตเหรอเพราะว่ามีหลายคนเรียกร้องเข้ามาว่าอยากให้บุญรอด
เออ ให้เขาแหลบหน่อย
ลอง collab กับหนูรัตหน่อย
วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะแจ้งทางคนตัดไว้ให้เลยว่าใส่ซับให้นิดนึงตอน
ของใคร
ของทั้งสองคน นะคะ
ไอ้ที่หนูรักค่ะ
ดาราเฮเลน จบ ว้ายแต่งตัวแรงมาก อุ้ย ปัวโตสุดๆเธอถอดสายสะพายไทยแลนด์ออกก่อนได้ปะมันทำให้สายสะพายไทยแลนด์มันแปดเปื้อนอ่ะพี่แยมฉันรู้แล้วพี่ป๊อปเหมือนอะไรพนักงานยูเซอรีน
สวัสดี ใช้แล้วติดขนตาขีดตา
ว้าย
โคตรเหนียวเลยอ่อมสุดๆพัชราภากรุ๊ป
เหนียวเหนียวปะ พัชราภากูบ้า
เราต้องถอดหัวเข่าออกมาก่อนนะ
เธองานนี้คือเครื่องพิสูจน์นะสามารถลบวาทกรรมกระเทยได้อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่ากระเทยมันตื่นสายตื่นเช้าไม่ได้หรอกกระเทยมันตื่นสายเท่านั้นอะ
เธอฉันว่าฉันสวยอ่ะมันเหมือนผู้หญิงไหม
เธอเหมือนผู้หญิงสุดๆอะ
แต่กรีดตาคือขึ้นตาแล้วอ่ะ
เธอแบบอะไรสไตล์ตาแล้วฉันที่หลบใน เฮ้ยฟาร์มผมสุดๆ
อยากได้เซรั่มไอ้นั่นน่ะเธอแนะนำหน่อยยูสลี
ยูซาลีน
อุ้ยร่วงอีกแล้ว
บุญรอดมีเงานางงามไทยคนหนึ่งนะ มาริยาแต่ว่าเธอไม่น่าใช่เธอเป็นมาริยาย
แต่ฉันว่าปุ๋
ปุ๋ยอะไร
ยชีวภาพ
แต่พี่ป๊อปก็คือปัวโตของจริงอะเบ้าหน้าพี่ป๊อปส่งคูราซาวปัวโตอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
เป็น feel แบบเซา
เสาอะไรฮะ
ก็ภาคใต้นี่แหละบ้านเรา
อุ้ยบูลลี่มากรบกวนคนใต้เชิญไปที่ไอจีแชมเปญนะ
เซาเรื่อง เอาเราเป็นคนใต้จริงๆ
ไม่ฉันแค่ไปแลกเปลี่ยนจ้ะ ที่มูลรัตน์ YALA เคยไปไหม
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
เธอแล้วแบบเธอแล้วเธอดูนี่ดิไอกระเป๋าฉันมันจะแบบหนึบกับเสื้อชุดเรา
เธอมันดูดขนเสื้อเธอออกมาเต็มหมดแล้วแชมเป
ฉันเลยพี่
ญ
ป๊อปฉันมีคำถาม
อะไรคะ
ยายชายังไม่ตาย
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
คนถือไง
เอาไหนๆฉันก็เป็นยายชาแล้วฉันขอซื้อยูซาลีนหน่อยละกัน
ไม่ขายคนแก่
นี่มิสทีนไม่มาแล้วค่ะ
แล้วนี่ทำไมใส่สร้อยสองเส้นอ่ะไม่รักคอ
โอ้ย
แล้วคุณผู้ชมดูดิเขาใส่สร้อยมาสองเส้นอ่ะเนี่ยพี่เขาสงสัยเนี่ย
ไหนคะอุ้ย
Y2K Y2K
แล้วคนอื่นเขาใส่สร้อยมุกให้เป็นสร้อยมุกสวยๆพี่เอ็มใส่เป็นลูกประคำ
อ๋อ ต้องเอาใช่ป่ะ
เธอถ้าเธอหันหลังแล้วเธออยากดูสร้อยดูเธอดูอันนี้นะ
เธอฉันนึกว่ามีแต่ BTS เท่านั้นที่มีส่วนต่อขยาย
ทำไมอ่ะ
จะบอกว่าคุณลุงที่ขยายให้อ่ะขยายให้11 นิ้ว
มันอีกชุดหนึ่งเลย
คุณลุงด้วยซ้ำ
แล้วคุณลุงขยายให้คุณลุง
แล้วทำไมลายผ้าสวยจังเป็น
นะโมตัสสะนะ
ไม่ใช่หรอเอาไม่ใช่หรอตกใจในวันนี้บุญรอดเขาเงียบจังเลยเขาหลับอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ลายหลัก
ง่วง
เอาเราค่อยหลับตอนเขาเริ่มถ่ายไงอันนี้เราถ่ายรายการก่อนเราค่อยหลับตอนที่เขาเริ่มเดิน
กระเทยอ่อมแล้วกระเทยอ่อมแล้วกับส้นสูง
อยากกลับแล้วอยากใส่ Care Bear แล้ว
เธอ Care Bear มาอีกแล้วเหรอ Care Bear มาอีกแล้วอ่ะ
แฟนคลับบอกว่าให้แคร์บ้าง น้อง
ฉันเป็นยายชาก็จริงเพราะว่าไข่ก็แขกใช่ไหมนี่ไงรถเข็น
อุ้ย อ่ะกล้วยอยู่นี่ กล้วยเหี่ยวมากกล้วยอยู่นี่ลงกระทะเลยค่ะ แล้วทำไมแบบแสกกลางเขาหนายาวเบี้ยวขนาดนี้เจ้าว่าเธอควรใช้ยูสลีนอันนี้ขายได้อันนี้ขายได้เพราะว่าหนังสายเริ่มใหญ่
เธอ เออ
พืชเศรษฐกิจของทวีปแอฟริกาที่คุณอยากจะรับประทานมากที่สุด
ผมว่ามึงเดี๋ยวนะกูเพิ่งเข้าใจคำว่าคำถามส่งนางงามก็วันนี้แหละ อุ๊ยเธอ
โอเค
แล้วเป็นรูปแอนนาเสือสุดๆมาสวยมากแจกเลย
อ๋อบ้านสวยมาก
ขอสองมือค่ะ
มา
ทำให้เต็มที่ค่ะผมยังไงไม่สำคัญเลยเพราะเราเป็นอะไรที่เสมอค่ะ
ไอ้ที่ใจ happy ไปกว่าเห็นนางงามมีความสุขแล้วก็ enjoy moment บน stage แล้วก็บรรยากาศการประกวดแล้วก็ แล้วคือดาราเต็มเลยข้างหลังก็คือน้ำตาลตรงนี้ก็คือ
แล้วเราเป็นใคร
แม่หญิงลี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดี
ดาราเราก็ถ่ายกับดารา
นี่ก็คนมงเหมือนกันโอ้ยมาเลิศขนาด
แล้วพอกระเทยอ่ะมันเดินพรมแดงเสร็จอ่ะกระเทยมาพักตีนค่ะ รวมถึงแม่หญิงลี หลายๆคนไม่ทราบว่าพี่แยมกับแม่หญิงลีคือคนบ้านเดียวกัน
ใช่คนบ้านเดียวกันคนปัตตานีค่ะไม่ลาน
คือบ้านนี่อยู่ที่เขื่อนปัตตานีข้างบ้านแม่หญิงลีเลย
ใช่ คนแถวบ้านเราก็ต้องรักกันเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ดีใจมากเลยอ่ะได้มาเจอ
แล้วคือแม่หญิงลีตัวจริงสวยมากเข้าใจแล้วครับว่าดาราแบบเนี่ย
ตัวจริง
ดาราตัวจริงเนี่ยคำว่าดาราเนี่ยมันมีจริงเห็นไหมล่ะ enjoy นะคะแม่วันนี้
enjoy มาก
ฉันอ่อมแล้ววันนี้แม่หญิงลีมี flash news บอกมาบอกว่าวันนี้หนูรัตไม่มา
ฟ้าอั้นก็ไม่มานี่
จริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าฟ้าอั้นไม่สะดวกมาแล้ว
โอ้ยดาราที่เราอยากเจอที่สุดคือนอกเหนือจากมาเชียร์แอนนาเสือคว้ามงสามเนี่ยคือดาราหนูรัตกับดาราน้องฟ้าอันเนี่ยคืออยากเจอ
ฟ้าอันทำไมไม่มา
ว้าวเธอโอ้โหมีชั้นล่างด้วยแรงมากแม่พี่แยม
คุณผู้ชมตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ฟังเสียงเชียร์ได้เลยนะ
จริงลำโพงกระเทยแตกแน่
มันจะ กระเทยสู้ตายค่ะ
สุดๆนะคะพี่แยมพูดว่าตัวเองเป็นกระเทยได้ไงพี่แยมเป็นชายแท้
หญิงแท้ค่ะ
เธอมันเริ่มเลยเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่าตอนนี้คือแสงน้อยมากทุกคนฟังเป็นพอดแคสต์เอาแล้วกันนะ
อันนี้8:03 พอดีเริ่มเลยครับ
ข้างในมันมืดในฮอลมันมืดเนาะทุกคนก็เดี๋ยวจะเก็บ moment เป็น feel แบบว่าช่วงที่แบบว่าแอนนาเสือมาเห็นพี่สาวหรือเปล่าอ่ะ
เห็นนี่ไง พี่สาวใส่แว่นแก่มาก
ตัวโต ตัวโต เหมือนชายแท้เชียร์บอลเลยในเนี้ยตอนนี้แฟนเสียเฉยๆเหมือนมีแต่ผู้ชายค่ะในฮอลนี้ จบ ท้อง16แล้ว ประกาศท้อง16แล้วเธอ คนแรก ปอร์โตริโกให้ไหมอีรอด
ให้เลยสวยมาก
เลยบ๊อบบ้าเอาคนที่สอง เฮติ คนที่สามไทยแลนด์ ออสเตรเลีย สวย สวย สวยมาก ต้องเข้าเลยยังไงก็ต้องเข้าโดมิไทยแลนด์ได้เลยไทยแลนด์ได้เลย ใครเอ่ย ฮะ ลาว ปังมาก เปิดประตูแล้ว ลาวปังมากดีใจเหมือนประเทศตัวเองนะ
ลาวเป็นก็บ้างเลย
ลาวดีมาก
story ดี story ดีจริง
5 คนมืดมาแล้ว2
มืดมามืดอุ้ยมามืดฉ่ำนะ
มืดมาแล้ว2
ขาประจำเซาแอฟ
ว่าพืชเศรษฐกิจของเซาท์แอฟริกาคืออะไร
พี่ยังตอบเซาแอฟเด่นเรื่อง speed ใช่ป่ะแต่เนี่ยคุณยาย speed
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปขับได้นะคะแถวเพชรเกษม68
โปรตุเกส แคนาดา แล้วเป็นหน้า Asian ด้วยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าตัวเต็งวงหลุดหมดทำไงเนี่ย มิสเลียมอวอร์ด5 คนเนี่ย
แรงมาก อย่างนี้แหละมันจะน่าดู
ใช่ต้อง unexpected แบบนี้แหละ เอาไทยเข้าก่อนได้ไหมล่ะไม่ต้องเก็บไปไว้หลังๆหรอกไม่ต้องลุ้นหรอก หักปากกาเซียสุดๆเปิดประตู คูราซาว ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าเลยคูราซาวให้
ถ้าอันนี้ไม่เข้าอ่ะทั้งลูกด่า
Wonder Woman สุดๆไม่ค้านให้อันนี้ให้ประจักษ์เลยเอาสักทีเถอะ อินเดีย มันเหลือที่น้อยแล้วว่าอีกสี่คนแล้วตัวเต็งเยอะมาก เหลืออีกสี่ที่แล้วตัวเต็งเยอะเลย
เหลือเวเน
เวเน
เหลือโคลัมเบียไทยแลนด์
USA เอาละ เอาละ เวเน เวเน
วันนี้ชื่ออแมนด้ากำลังจะเข้ารอบนะคะ
เนาะ แปลกๆละ
ดูน่าเหงาเลย
กูรู้หน้าหงาย แก
ทั่วโลกตื่นแล้วค่ะตอนนี้
ก็ให้ตื่นเลยตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เหมาะสมนะแต่หมายถึงว่ามันเป็น feel แบบว่าพลิกโผอะ เดี๋ยวอะไรก็แล้วแต่อีฉันยังแดกอยู่เลยอะ ถ้าไม่เข้าแรงเกินนะที่สุดท้าย
แต่ตามข้อสุดท้ายทุกปีไม่ไหวนะ
ที่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
เตรียมนะคะเตรียมค่ะ
เที่ยวจะแตก
เตรียมค่ะ
สุดท้ายแล้ว โคลอมเบีย โอเค
โอเคค่ะ
แรงมาก
แล้วฟิลิปปินส์กับไทยแลนด์ตุ๊กคู่เลย
ตุ๊บคู่เลยตีกัน
เราก็เราไม่เชื่อ เราว่าศักยภาพน้องไม่ถึง
ใช่
แล้วน้องอยู่ในสื่อทุกวันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลุด
เธอ เศร้าอ่ะไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือ
เออเป็นกำลังใจวันนี้พวกเราก็มาแบบเต็มที่แล้วเหมือนกันเอามาให้กำลังใจ
เขามาให้กำลังใจน้อง
ใช่แล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้เข้า top 16ด้วยเป็นกำลังใจให้แอนนานะคะ นอนงงจบ ไม่สนใจเวอร์ แอนนาได้รางวัลพิเศษเหรอ ปังมาก
Leadership
รางวัล leadership เนาะ
แต่ฉันไม่ฉันมาให้ออก
เอา เธอ top 5 top 5ใส่แข็งหมดเลย โดมิ แก เธอโพน้ำตาลชลิตาตรงหมดเลย
แล้วแม่น้ำตาลอยู่ข้างหน้าเนี่ย
พี่จะเทย
น้ำตาลพี่กระเท
เลี้ยวรถทัวร์กลับเลยโพน้ำตาลตรงเป๊ะเลย 5 คน
ย เป๊ะเลย
top 5ยอมใจมีโดมินิกันคูราซาว
นี่ดอก
USA เวเนแล้วก็ปัวโตใส่แข็งหมดเลย
แต่ฉันว่า USA ถ้า USA เข้าน่าจะมีโอกาสมงสูงมาก
Crowning moment ละ นี่ให้โดมิมงไปแล้วอะ ฮะ แต่พี่ป๊อปอ่านเกมออก พี่ป๊อปบอกว่าถ้า USA เข้า5มีสิทธิ์มงเลย
ใช่ก็จะมงเลย
The new Miss Universe is กูบอกแล้ว ถ้าเวเนนี้เลิศเลยนะ ตอบพี่ป๊อปอ่านเกมออกสุด
รางวัลพิเศษรู้สึกไงบ้างคะ
ๆเราดูดิดูแชมเปญดิ ดูแชมเปญดิก็ขอแสดงความยินดีกับ USA ด้วยนะคะ แล้วก็คำว่าแสดงความยินดีก็ใช้กับแอนนาได้ เพราะว่ามาไกลมากๆเลยนะคะ
เย่แบบเหนื่อย
แกงออกมาจะมาเสิร์ฟละอ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้พี่สาว
สนุกดีแต่เธอหลับอ่ะ
เธอรู้ได้
หลับ
เธอหลับเลย
คำถามสุดท้ายเขาถามว่าอะไร
เออแต่ไม่แกเดินลงจากแบบพารากอนลงมาพี่แอมแบบทำหน้าแบบนอยแบบลอยตาลอยมากใช่
เสียใจที่แอนนาเสือไม่ได้หรอ
หิวแบบว่า
แต่ว่าวันนี้ต่อให้แอนนาเสือได้หรือไม่ได้ยังไงคือแบบไม่เป็นไรเลย appreciate ทุกสิ่งที่น้องแบบพยายามเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อกระเทยทุกคนมอบความสุขให้เรามากพอแล้ว
พูดมากมันดูเชียร์มันมาก
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Miss USA ด้วยที่กลับมาคว้ามงได้อีกครั้ง หนึ่งนะคะด้วย
เก่งมัน
อ่านข่าวอ่านข่าว
ใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้แล้วมีแต่คนบอกว่าเหมือนแม่
ลองพูดดิอยากจะทำไหม
Good morning, good afternoon, and everybody everywhere in the world.
แล้วก็ที่ว้าวก็คือเปิดประตูลาวไม่ชอบมากคนรู้ magic moment ตอนนี้พวกเราก็สนุกมากก็ต้องขอบคุณทางจ๊อกจ๊อกนางงามนะคะรวมถึงช่องตะเคน18แล้วก็เมเจอร์กรุ๊ปนะคะที่ได้ถึงพวกเราชวนพวกเรามาในอีเวนต์วันนี้นะคะสนุกมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ปีหน้าล่ะปีหน้า
ปีหน้าเจอกันที่เอลซาวาดอร์นะคะ
วันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอตัวลาไปแล้วนะคะ
มานั่งดู
ในขณะที่เขาสัมภาษณ์กันนะอีแชมป์แดก อีแชมป์แดกออกทีวี อีแชมป์เยี่ยมาก ไม่ให้เกียรติแนทน้ำตาลเลยอ่ะ
ไม่เสียน้ำตาลครับผมเลย